ครับท่านผู้ชมครับขณะนี้นะครับผมยืนอยู่ที่บริเวณจุดเกิดเหตุนะครับหลังจากเมื่อช่วงเช้าตรู่ของวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมานะครับได้เกิดเหตุการณ์มีวัยรุ่น 2 คน ได้ขี่รถจักรยานยนต์นะครับตกหลุมบริเวณถนนที่มีการทรุดนะครับที่บริเวณคลอง9นะครับฝั่งตะวันออกนะครับซึ่งจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้มีผู้เสียชีวิต 1 คน และก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสจำนวน 1 คนนะครับนอกจากนี้นะครับบนถนนเส้นนี้ยังมีอีกหลายจุดที่เกิดเหตุการณ์ถนนทรุดดังเช่นที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้ครับ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้นายธีรโชคสิงห์หลออายุ 24 ปีเสียชีวิตทันที ทั้งที่ยังสวมหมวกกันน็อก ส่วนผู้บาดเจ็บเป็นชายทราบชื่อคือนายไกรสอนแซ่เอียวอายุ 23 ปี ได้รับบาดเจ็บที่ขาและลำตัว โดยร่างติดอยู่ในร่องถนน และใกล้กันนั้นพบรถจักรยานยนต์ล้มอยู่ ซึ่งจากการตรวจสอบพบถนนดังกล่าวเป็นร่องทรุดลึกกว่า 2 เมตร และบริเวณไหล่ทางติดคลองน้ำคลอง 9 อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี ซึ่งจากการตรวจสอบของทีมงานสน.บานเย็นพบว่าถนนเลียบคลอง9ฝั่งตะวันออกมีอีก 2-3 จุดที่มีรอยร้าวเช่นเดียวกัน เราสังเกตเห็นความผิดปกติยังไงบ้างกับถนนเส้นนี้
ก็สังเกตว่ามันจะมีรอยแยกอยู่
อืม
ไม่ใหญ่อะ
ครับ
แล้วมีรอยแยกอยู่แล้วกลางคืนมันก็ยุบลงไปเลย ยุบลงไปเยอะเหมือนกัน อย่างที่เห็นน่ะ
เท่าที่เราสังเกตเห็นรอยแยกมันเกิดขึ้นนานหรือยัง
ไม่ พักหนึ่งแหละ 2-3 วัน
ครับ
ที่ว่ามันใหญ่อะนะที่ว่าสังเกตได้เห็นน่ะ
สังเกตด้วยตาเปล่าเห็นในประมาณ 2-3 วัน
ตอนตี 3ตี 4ทรุดลงไปเลย นั่นแหละแล้วน้องเขาก็ลงไปตรงนั้นนะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าลงไปตอนไหน
เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนไหมครับ ในเส้นนี้เคยมีเหตุการณ์
ไม่เคยไม่มีแต่ก็ถนนยุบก็ยังมีอยู่ข้างหน้าสองที่สามที่ก็ถนนยุบก็เนี่ยน้ำแห้งไปถนนก็ยุบ มันก็ยังมีอยู่เรื่อยๆถ้าน้ำแห้งอะนะ
ทางด้านบิดาของผู้บาดเจ็บได้เปิดเผยถึงความคับข้องใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกชายรวมถึงการทำงานของเจ้าหน้าที่ในขั้นตอนการส่งผู้บาดเจ็บเข้ารับการรักษา
นึกเสียใจนะ หายปลาร้าหักที่ว่าเอ็กซเรย์ ทำไปส่งมา จากปทุม ออกจากปทุมไปลำลูกกา แล้วจากลำลูกกาไปปทุมโรงพยาบาลใหญ่ เราส่งเด็กกลับมาตอนนี้เด็กมีอาการแบบ เหมือนปวดหัวจัดเลือดค้างในสมอง ก็ให้รถหันกลับหลัง เอากลับไปโรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาลลำลูกกาแล้วไป
ใครล่ะจะรับผิดชอบ น้ำมันก็แห้งของอยู่แล้ว ถ้าน้ำมันแห้งของตลอดมันต้องยุบตัว ผมไม่รู้ การศึกษาน้อยนะป.4 นะ แต่พูดตรงๆเลย เจ็บใจหมอ ไปถึงโรงพยาบาลแล้วทำไมให้โรงพยาบาลเอากลับมาโรงพยาบาลหนองเสือหรือว่าจะเอากลับไปบ้าน หรือจะให้ส่งไปวัดเดีย ที่เกิดเหตุอยู่หน้าวัดเนาะ น่าจะส่งเมน
แล้วก็ลูก20 เซนนี่เพิ่งมาเสริม
ทางด้านรักษาการผู้อำนวยการกองช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีเปิดเผยถึงสาเหตุของถนนทรุดตัวในครั้งนี้ว่าเป็นผลมาจากน้ำในลำคลองแห้งขอดเป็นเวลานานทำให้ชั้นดินสไลด์พร้อมกับยอมรับว่าไม่มีการประเมินความเสี่ยงดังกล่าวขณะสร้างถนน
เนื่องจากการลดระดับของน้ำในคลองพอน้ำในคลองแห้งเนี่ยทำให้ดินข้างล่างมันสไลด์ทำให้ถนนทรุดตัว ครับเนื่องจากเป็นสาเหตุเนื่องจากเกิดจากธรรมชาติพอน้ำระดับน้ำในคลองลดลงเนี่ย ดินข้างล่างมันจะไหลตามน้ำลงไป
ครับ
ทำให้ถนนมันทรุดตัวครับผมครับเพราะน้ำนี่จะเป็นมันจะแรงดันดินไว้
ครับ
น้ำจะไม่ ถนนนี่จะไม่สไลด์ลงเพราะไม่มีน้ำมันจะเป็นตัวดันอยู่แต่พอน้ำแห้งเนี่ยดินตัวนี้มันจะไหลตามกลับไปครับผม
ครับ โอเค
และอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะรถหนักวิ่งพอวิ่งเนี่ยมันจะสั่นสะเทือน
อืม
ทำให้ดินข้างล่างมันเคลื่อนตัวได้ก่อนตอนแรกที่เราซ่อมนะคือเราซ่อมผิวจราจรเพราะผิวจราจรมันชำรุดเสียหายเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับก็ซ่อมเฉพาะผิวจราจรเราไม่ได้วางแผนเพื่อจะป้องกันการสไลด์ของดิน ซึ่งตอนนั้นมันยังไม่เกิด
ขณะนี้ทางหน่วยงานที่รับผิดชอบได้นำกรวยและป้ายเตือนมาปิดกั้นเส้นทางดังกล่าวเพื่อป้องกันอุบัติเหตุแล้วพร้อมกับได้ประชุมหารือเพื่อแก้ไขปัญหาซึ่งต่อไปจะมีการปักเสาเพื่อป้องกันดินสไลด์ตามแนวลำคลองในพื้นที่จุดเสี่ยงที่มีรอยร้าว นอกจากนี้ข้อมูลจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานียังพบอีกว่าถนนเลียบคลองส่วนใหญ่ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีนั้นมีโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์ชั้นดินสไลด์ได้แทบทั้งสิ้น มณฑลรัตนวลีถ่ายภาพวรานนท์ปัจจัยโคสน.บานเย็นรายงาน